ตัวเองเป็นโรครูมาตอยด์ขั้นรุนแรง หมอให้ยาเป็นกระสอบ มื้อละสามเม็ดสามเม็ดวันนึงก็ตกเก้าเม็ด โอ้ตายแน่ๆเลย ตับก็จะไป ปอดก็จะไป ม้ามไปหมดละ ทีนี้ก็เอ๊ะ ไม่ไหว เดินไม่ได้ เท้านี่บวมขนาดหนัก แล้วก็ไม่กล้าที่จะไปพบปะผู้คน เพราะว่าพี่นุชก็เข้ามาหา เอากาแฟมาให้คุยเป็นตีอะไรกันนักหนา บอกกาแฟสองกองนี่ ก็กินมาห้วยขนาดนักที่เป็นโฆษณาในทีวีนั้นเอาไปกินหมดเลย กับคอลลาเจนเขาบอกว่าเสริมกระดูกก็เอาไปกินกระป๋องละ อะไรที่เขาโฆษณาอย่างเงี้ย ก็ซื้อซื้อมากินก็ยังไม่ดีขึ้นพอวันนั้นทนไม่ไหวพอสี่ทุ่มก็ ก็แก่เราแก่กินซิสี่ทุ่มทนไม่ไหว มันขึ้น กระดูกนี้มันคือแบบ มันยึดไปหมดแล้วมันยึดมือก็ยึดล็อกไปหมดละ ขึ้นกระดูกสันเป็นห้องว่าต้นคอเนาะ เวลาเราก้มเงยอย่างเงี้ย มันจะดังก๊อบก๊อบ ทีนี้อ่ะจะได้มาอีกโรคหนึ่งละ เป็นกระดูกทับเส้น ทนไม่ไหวก็เลย แกะอย่างละครึ่งซอง ไม่ใช่ว่ากินเต็มซองนะ เพราะว่ามันกลัวเป็นกาแฟกลัวนอนมารับอย่างอะ ก็เอามาเทใส่ครึ่งซองกิน พอกินหลับ ทำไมหลับ หลับสนิท ปกติโรคนี้จะไม่หลับนะ นู่นอ่ะ มันมันตีสองตีสามก็ตีสี่นู่นน่ะบางทีก็จะไปหลับตีสี่อ่ะอันนี้ทานแล้วทำไมหลับอ่ะ หลับลึกเลยตีสี่ขึ้นมาอ้าวเวลาเราจะก้าวเข้าขึ้นเตียงอ้าวทำไมหัวเข่ามาทำไมคอต้นคอเราทำไมก้มแล้วเงยขึ้นมาทำไมไม่มีเสียง ก็มาต้มน้ำผสมอีกครึ่งที่เหลือ หลังจากนั้นกินหลับไปอีกตีสี่ตื่นอีกทีหนึ่งเก้าโมงเช้า ก็ โอ้มันดีขนาดนี้เลยเหรอแล้วทีนี้ก็ไปบอกว่าอ่ะ เอาไปคนละซองเลย เอาไปให้เพื่อนแถวบ้านนะ อย่างละซองลองกินดูสิ <laughs> มันว่าเราเป็นคนเดียวนี่มันจะเป็นเหมือนกันเอาไปให้ป้า เพราะว่าป้าเป็นลมกระลูกอะไรอย่างเงี้ยสะโพกแตก แล้วก็เดินได้เด็บ แบบมันจะเป็นเย็นชาเนาะเย็นมือเย็นเท้าอย่างเงี้ย จะไปเกิดกินสองสองซองที่ห้องหื้นนะ โอ้ โอ้ทำไมดีขึ้น มือไม่เย็น ตีนอุ่นอย่าง โอ้มันดีขนาดนี้เลยเหรอขอบคุณพระเจ้าอย่างแต่ตอนนี้มันไปกินอย่างละกองเนาะมันดีขึ้นหมดเลยเจ้า ก็จากตัวเก่าเนาะ สายตาก็ไป ไปหมดผมไอ้อย่างไปหมดสายตานี่ มาแปลกอีกทีหนึ่งที่สายตานี่คือเขาใส่แว่นปกติจะเป็นคนใส่แว่นมองไม่เห็นเลย มันจะฝ้าฟางหมดเลยทีนี้อ่ะลืมตัวทำไม่เขียนทำไมมองหนังสือยังชัดขึ้น พอเขาไม่เขียนมามองชัดขึ้นเอ๊ะ มันผิดปกติซอหาแว่นตา <laughs> ตาก็ดีขึ้นเนี่ยก็ขอบคุณกาแฟนะที่ที่ยังมาเจอทันนะคะ